นี่มามานี่มา
คุณป้านี่ขายอะไร
ขายมะนาว ขายมะนาวกลับไป มาถามป้อม
ทำพริกเกลือกินได้นะ
เฮ้ยข้างล่างนี่เป็นอะไรอะ เมโทรเปล่าไม่ใช่ ห้อง อันนี้ฮะคือห้างที่จะมาขายของพรุ่งนี้ ตอนเช้าเข้าประตูนี้หรือเปล่า ขึ้นเข้าประตูนู้น
500 รู
เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย500 รู600 รู
ลด 50% ด้วยนะแม่
เออนั่นแหละ500-600 รูเองถูกเบาด้วย ถ้าจะซื้อแบบต้อง
มันมีเอ็กเดินผ่านดูมันเขียน ที่ลงนี่ซุปเปอร์ มันเขียนเคลมเลยว่า 2 ถึง 3 กิโลกระเป๋ามันอ่ะ
เบาเบา เสื้อผ้าอย่างเงี้ยตัวละไม่กี่บาท
แบรนด์เหรอ
แบรนด์แบบนี้แหละ
แบรนด์มันหรือว่าแบรนด์
แบรนด์ที่ไม่ค่อยแบบ
มีพวกรีวายก็มี
บรรยากาศเขารีวิวช็อกโกแลต แต่ว่าสุดท้าย เราหาเด็กน้อยก่อน
เนี่ยข้าวแม่ นี่บัสมาตี
อย่างเงี้ยไม่เอามาตีเอาอย่างเงี้ยเป็นกิโล เนี่ยข้าวมันน่าจะคุณภาพดีกว่า เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคุณภาพดีนะเนี่ย แต่ที่เอามันไปขายอ่ะมันคุณภาพ
นี่อย่างนี้เอาไปขายนี่
อันเนี้ย อันนี้มันเป็นแบบเม็ดที่เอ็มชอบนะ ที่เป็นเม็ดเม็ดข้างใน
ที่หาตะกร้าไม่มี เออเนี่ยอร่อย
พ่อจะบอกว่า
ที่แม่ให้พ่อกินนะ
พอจะசொல்லி விட்டா வந்து
อันนู้นก็เยอะนะออย ออยออย แม่ อันนู้นก็เยอะช็อกโกแลตนะ
แม่มีลด50%ด้วย
เออ
300กว่ารู
เดี๋ยวตรงนั้นกูมีเยอะไปเรื่อยก่อน Excuse me พนักงานไม่ยืน ให้รถไหม
เออแพ็คใหญ่มาก จัมโบ้แพ็คเออ1 1 73 รู อันนี้ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตแคร์จ้า
ทำไม
ஒரு பீஸ் உங்களுக்கு தொட்டு இருக்கியா தாங்க கனகான்னு கேட்டேன்.
என்ன சொன்னார் அன்னைக்கு மீட்டிங்ல? அது பார்க்க கூடாதுன்னு 324 รูคือร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว ร้อยเดียวกระปุกใหญ่
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อไปไว้เลยเหรอ หรือว่าเราจะจำได้อยู่ไหม
จำได้สิ
เดี๋ยวเราค่อยซื้อกัน
ก็เดินตรงเข้ามาเลี้ยวซ้ายมานี่ไง
เนี่ยตัวชมพูมันเป็นตัวนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เม็ดใหญ่เม็ดหยาบก็มี
เม็ดละเอียดเราเอาเม็ดนี้กับเม็ดนี้เนี่ย อันนี้กี่บาทวะ94อันนี้ก็โอ้ถูกมาก60กว่า เนี่ย อันนี้ไม่ถึง30 บาท
เอาไปเลยไหมล่ะ หิ้วยากนะเอาไปก่อน
วันหลังเราเอากระเป๋าลากมาขายของเนาะก็
มัน
ฉันตำได้
ยังไม่สุกเลยนะ
เออก็จะไปตำส้มตำ
ทำเมื่อไหร่
ตำได้มีปลาร้า
พี่เฉย กล้องช้าจังวะ1 2 3แขนใหญ่ๆ เอออย่าหนีบมากเออ
หมักแตงโมอันนี้กิโลละ52 รู
สุกยัง
โลอันกิโล52 รูปีแบบลูกละ10 กว่าบาท
52ต่อ1 กิโลอ่ะยิ้มกี่
ประมาณรู
กิโลเนี่ยเอาช่างมัน
เอาระหว่างลูกนี้เอาลูกเล็กดีกว่านะ
เออนี่แกลูกเล็ก
อยากกินแตงโมอ่ะ กินแตงโมหน่อยได้ไหมอยากกินแตงโม
ลูกใหญ่มากเลยนะ
เขาบอกว่าต้องดูตรงตูดเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ดี ต้องดูตูดมัน อันนี้เล็ก
จะหอบกลับบ้านยังไงก่อน
ๆเนี่ยลูกนี้ดีแน่
แล้วจะหอบไปยังไงแม่ มีถุงขายเหรอ โล20 รูปี
โลละ3 บาท
กิโลละ3 บาท แบกไปไงไปเนี่ย มีถุงไหมล่ะนี่ว่ามาแปะใส่ลูกเลย
พ่อจะไปอีกเมืองนึงเดี๋ยวจะส่งของพวกหม้อเล็กเอาจะไปนี่เลย
กี่โลวะเนี่ย
3 โลอย่างมาก
3 โลก็ตกประมาณ60 รูปี
ลูกละ10 กว่าบาท กินมันให้ตายผ่าแบ่งคนนู้นคนนี้เอาพี่ แพงหมู
เดี๋ยวชั่งก่อน
เดี๋ยวกินสตรอเบอรี่อีกนะเนี่ย
จะเอามาอีก
เอาสตรอเบอรี่ไปเก็บ
ฮะ
เอาสตรอเบอรี่ไปเก็บ
เอา
เดี๋ยวมันจะช้ำ
ก็เอากันโยเกิร์ตไปเก็บด้วย
อะไร
โยเกิร์ตไปเก็บด้วย
ไม่กินเหรอ
ก็ใส่สตรอเบอรี่ไง
เอางั้นเอาไปเธอจะกินใส่สตรอเบอรี่
จะมีถุงไหมเนี่ย
แต่ให้ก็เอาไปซื้อ
3 โล 6
80
60 70
70 รูลูกละ10 กว่าบาท
72 72 รูปีครับนี่
ถูกมาก
เรากลับบ้านไงก่อน ไป เครื่องหน้าก็ได้แม่ ช่องนั้น แม่ มานี้ คาตบัตยักษ์ ทำไมอ่ะ ที่โรงแรมก็มีไม่ใช่หรอ โรงแรมมันขายแพงกว่า
แต่ไม่ต้องไปกินห้องพี่เมย์ก็ได้นั่งกินในห้องเราไหม
ไม่อยู่ห้องเราดิไปไหมเรา
แต่ว่า
นั่งห้องเรานี่แหละพวกพี่เขารีบนอน ไม่รบกวนเขา
ไม่เหล้าเราไว้ในห้องเรากับข้าวก็ว่ามันต้องอาศัยเขาไปไงแล้วก็ไป
ดูนะ มันไปเท่าไหร่เดี๋ยวดิ
เอาน้ำใส่ด้วย
พอเอง อันนี้หลบ
500 21 แค่100 กว่าบาทหมดนี่
500 รูปี บักฮุงอันนี้ใส่เลย เอาอุ้มไป
เออ I have five โอเค อ๋อ
ถือนี่แบบ
จะขาดไหม
ขาดก็อุ้มไป
โอ้โหสตรอเบอรี่มันแบบ
Thank you
ตรงนี้ไม่เอาเลยก่อนนะเดี๋ยวไปล้างข้าวตู้เย็นวันนี้เลยเนี่ย
กินดิ เฮ้ยเติม
เธอจะกินไหม
กินอันนี้แหละ
เอานี้ใช่ไหม
อือฮึหนักนะแม่ถือไปไงอ่ะ
ก็ถือไปเลยถือไปเป็นกล่อง
นี่ครับเจอบาลันดีของอินเดียครับของทมิฬนาดูครับ
ลองดู ไป
ไปจ่าย
แซ่บบอ
ก็บาลันดีก็เป็นบาลันดีองุ่นอ่ะ
เงินเธอ
ได้แล้วครับบาลันดีของ อินเดียน ของรัฐนี่เลยฮะทมิฬนาดู
เอาอะไรมาใส่นี่ไหมไปช่วยถือมันจะได้ไม่ขาด เขาจำเองได้แล้วมั้ง
จำได้มาทุกวัน
แล้วก็ไม่
1,400 รูปี
1,450
1,450 รูปี
เออก็ประมาณ500ไหม
ก็เป็นบาลันดีของทมิฬนาดูของ รัฐทมิฬนาดูของแคว้นเจนไนแคว้นทมิฬนาดูเมืองเจนไน1 ลิตร 1,400 รูปี เข้าประตูไหน <laughs> พี่โฮจำ ไม่ได้ใช่ไหม จำไม่ไหวไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
จำไม่ได้ว่าเอ๊ะไอ้หรือว่าแขกเขาจะมาพิธีเปิดแต่เช้ายังว่าอะไรคิด
<laughs> พี่โฮไปไหนครับ อันนี้เหรอ อ๋อน้องอ๋อ thank you เขาเก็บหมดแล้วเนี่ย Thank you. ข้ามถนนกันครับ เริ่มมาทำงานกันแล้วเมื่อเช้าไม่มีรถเลย ใกล้ถึงแล้ว โอเค ซูซูกิสวิฟ2484 รหัส 4587 4587 2484 4587อืม อ่ะ
มันจะยกให้
แม่ไปขึ้นไปเดี๋ยวพ่อดูแลกระเป๋าเอง
ไม่อันนี้ for big small นี่เอา
มันมีเป็นแก๊สนี่หว่า
ฮะ
ถังแก๊ส
ไอ้นอตเหรอเอาที่ขาย
This way นี่มา ได้ ให้ไปขึ้น ขึ้น อุ้ย
Pin number
4587
ตะขาบอ๋อตะขาบในกำมือ แม่ผมลองหมดแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้มัน400
หืม
อันนั้นมัน400เลย
มีอยู่ มีกระเป๋าพี่เอารถเข็นมา
ไม่ต้องรถเข็นแล้วคนละ2 ใบเลย
อ๋อ ได้ไหม หื400มัน300กว่าบาท360แม่368ให้เขาไปเถอะ ซื้ออะไรฝากไหมอินเดีย magnet อินเดียไหม
ไปซื้อในอันนั้นซื้อที่สนามบินนี่ก็แพง
โอ้
ต้องไปซื้อเมืองมาเลยหนุ่นเดี๋ยวเดลีอ่ะออยจะส่งให้เอ็กดู
อะไร
อันนั้นน่าเที่ยวเป็นเดลีอ่ะ
นิวเดลีมีอะไรทัชมาฮาเหรอ
เออมีทัชมาฮากับปัญจาเมืองที่ติดกับเดลีเลยที่เขาไปเที่ยวกัน แล้วต้องช่วงนี้แหละช่วงต้นปีช่วงไหน
มีหิมะเหรอ
ไม่อากาศเย็น
ทำไมเขาให้แรปวะ
ฮะ ต้องแรปเหรอ
อืม
นุ่นเราไม่ได้เอาที่ล็อกมาด้วย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้เอาที่มัดล็อก
เก็บบันทายเหรอ
เผื่อแบบสายการบินโดนพักโดนอะไร
อะไรนะ อินดิโก้เปิดแล้วไปเลย
ต้องล็อก
นี่ก็ใส่ล็อกไปแล้วสองอันเลย
ล็อกยัง
แต่ไม่ได้ปั่นรหัส เนี่ย11 ถึง 20เลย11 ถึง 20นี่แหละได้ นี่
น่าจะเอาพี่นุชมานั่งด้วยนะจะได้แบบมีแต่คนไทยไม่เห็นคนอินเดีย
อินดิโกแอร์แบงคอก แม่มานี่
ต้องล็อกให้เขาล็อกว่ะ
ล็อกแล้ว
เราเห็นเขามีกุญแจล็อก
ฮะ
เราลืมเอาเคเบิลไทมานะ
อันนี้ล็อกไม่ได้เหรอ
อันนี้เราถือขึ้นเครื่อง
อ๋ออันนี้ล็อกแล้ว นี่ล็อกกันหมดเลยวะ
ฮะ
ล็อกกันหมดเลยอะ
อืม
แต่อันนี้ไม่เห็นล็อกเลย อันนี้ก็ไม่ล็อก
ล็อกไหม
อันนี้ก็ไม่ล็อกไม่ใช่หรอก เราไม่ได้มีอะไร
ไอ้ที่หมอนนอนเราอยู่ไหนวะอยู่ในใบนี้ป่ะ
อืม